การวันนี้ออกพานแล้วนะครับเนาะก็ร่วมพิจารณา รับบาตรญาติโยม นะครับ พระ ครูบาอาจารย์ทั้งหมด 455 รูปโดยประมาณ นะครับก็ กำลังรับบาตรญาติโยมที่มาร่วม ใส่บาตรครูบาอาจารย์ที่ ประพฤติพุทธานพิธี นะครับก็ตอนนี้ นะครับ455 รูป นะครับก็วันนี้ออกกำพานแล้ว บางส่วนโดยท่านพระครูใบดิกา ตุลาการ นครสวรรค์นะครับวัด
เทพนิมิต
เทพนิมิต
โคสิตาราม
โคสิตาราม
วัดใหญ่เทพนิมิตรตำบลสันไถอำเภอนครหลวงอยุธยา พระธนพัฒน์
พระธรรมปัญญาอำเภอพรหมณี
พรหมณี
ตำบลพรหมณี
เมืองนครนายก
มีเฟซบุ๊กเยอะครับอาจารย์
ฮะ
มีเฟซบุ๊กเยอะ
ไม่มีครับ เข้าไปเลยครับสมนึก
ภาพออกมาผมเกียรถ่าย ธรรมยา
อ้วนแก้วเกต
สมนึกเฟซชื่อสมนึกอ้วน
สมนึก
เอาไม่ใช่แก้วไม่ใช่สมยา
ความเจริญใน
ไม่ใช่ครับ
สมนึกอ้วนแก้วเกตมีอ้วนด้วยเหรอ
แก้วเกต อ้วนแก้วเกต
สมนึกอ้วนวงเล็บอ้วนนะ
ขอใช้ออกฉันนะครับ ออกไม่ทันเลยนะ ทำไม่ทันเลยให้กลับนะบอก แล้วเราเรียกวันนี้ ครอบครัว พระอาจารย์
เรายังตักบาตรถึงวันที่1นะโยมนะ ตักบาตรทั้งวันที่1มีนาคม นะวันที่2เราก็จะ ถวายพระทหารโต๊ะจีนครูบาอาจารย์ที่มาร่วมประพฤติพุทธานพิธีอยู่ปริวัติกรรมณวัดธรรมปัญญาของเรา จำนวน55โต๊ะ ญาติโยมจะร่วมเป็นเจ้าภาพก็ได้นะโยมเนาะ โต๊ะละเท่าไหร่ไม่รู้ลืมไปแล้ว โต๊ะจีนโต๊ะเท่าไหร่ไม่รู้ 3,500 หรือเปล่า 3,500 3,500 บาทเนาะ อาหาร9อย่าง นะผมลืมแล้วผมเบอร์หมดแล้ว วันที่2นะครับเลี้ยงในบริเวณโดมนี้แหละโดม นิมนต์นิมนต์เดี๋ยวผมหยิบเอง นะครับนะก็ ญาติโยมที่มาร่วม ใส่บาตรพระประพฤติวุฒิปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรม นะ
อัญญาอ่อน วิภาตาพน
เอาเปรียบพระนะเนี่ย เอาเปรียบพระนะเนี่ย
โยมนั่งกากบาทธรรมดาเอาค่ะ
ญาติโยมที่มาร่วมใส่บาตร
ข้าวหมูยกมือนะครับยกมืออย่างเดียวครับ
พระ ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมประพฤติพุทธปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรม นะครับก็455 รูปโดยประมาณ ดีวันนี้ยังไม่มีแดด
ตั้งใจนะครับนายกนะ ไปเลย เปิ้ล ให้เดินทำไมแล้ว อยู่ท้ายเอาเข้าหัวท้ายไปเลยเดินทำไม ให้เดินย้อนไปทำไม เดิน
ตักน้อยๆโยมพระเยอะตักน้อยๆไม่ต้องเยอะตักน้อยๆตักน้อยๆพระเยอะพระเยอะ
ไม่ได้ เอาเลย รอ ตั้งใจนะครับนายกนะ
สาธุเสร็จสิ้นจ้า